สวัสดีครับหมอณัฐโภชนาการนะครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มันมีประเด็นสำคัญสำหรับหลายๆคนที่ถามหมอณัฐมาในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะครับแล้วก็บางคนก็สามารถทำได้แต่ทำได้ในระยะสั้นนะครับวันนี้จะต้องเป็นคลิปที่จะต้องฟังดีๆนะครับเพราะว่ามันมีทฤษฎีหนึ่งที่คิดว่าผมได้ทดลองใช้แล้วแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงแล้วผมมั่นใจว่าคุณจะสามารถควบคุมน้ำหนักหรือทำให้คุณมีสุขภาพดีได้นะครับจากข้อมูลใหม่อันนี้นะครับติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหมอณัฐโภชนาการมาโดยตลอดนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของหัวข้อก็คือว่าไม่หิวนะครับทำยังไงให้คุณไม่ได้หิวนะครับโดยการเข้าใจในเรื่องของสรีระของความหิวนะครับซึ่งอันนี้เป็นงานวิจัยที่เป็นการสรุปในเรื่องของเหตุผลของความหิวที่เราใช้คำว่าเป็น physiology of hunger นะครับซึ่งลงตีพิมพ์ใน New England Journal เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองและพูดไว้น่าสนใจมากๆนะครับทีนี้การจะเข้าใจเรื่องความหิวเนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะปรับโภชนาการได้นะครับเขาแบ่งความหิวเนี่ย นะครับออกมาเป็น3รูปแบบนะครับคือ1นะความหิวที่เราเรียกว่า homeostatic hunger นะครับอันนี้ก็คือง่ายๆนะครับคุณหิวเพราะคุณไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดจากการที่ภาวะน้ำตาลตกน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วมันก็ไปกระตุ้นศูนย์การสั่งการในสมองทำให้คุณหิวแล้วคุณก็กินขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อกินไปสักพักหนึ่งคุณก็เกิดภาวะความอิ่มแต่ว่าความอิ่มนั้นจะอิ่มได้นานหรือว่าจะอิ่มได้แค่สั้นๆแล้วทำให้คุณหิวอีกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของอาหารที่คุณกินซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีวิธีแก้ไขนะครับเสร็จแล้วก็ทำให้เกิดภาวะความอิ่มนะฮะแต่เดิมเราคิดว่าเรากินเข้ากระเพาะกินมากๆแล้วมันก็อิ่มไม่ได้มีอะไรใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเราเริ่มเข้าใจว่ามันมีฮอร์โมนต่างๆมากมายนะครับทีนี้คนไข้หลายๆคนนะครับบางทีมาหาหมอณัฐในการที่จะควบคุมน้ำหนักนะครับก็เราต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนนะครับว่าโดยปกติมันไม่ใช่ว่าเรากินแคลอรี่เท่าไหร่ กินเยอะกินพลังงานมากแล้วเราก็จะอ้วนนะฮะเพราะเราสังเกตเห็นอยู่แล้วว่าบางคนโดยเฉพาะคนที่น้ำหนักเยอะๆบางทีเขาอดอาหารกินข้าวช้อนเดียวกินกับข้าวนิดหน่อยอดไปอดมาน้ำหนักไม่ได้ลงเพราะว่าร่างกายเกิดการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความเครียดนะครับผมเคยในช่วงของหลายปีก่อนนะฮะต้องได้รับรางวัลอะไรบางอย่างแล้วก็ต้องนำเสนอออกรายการทีวีมากมายในสัปดาห์หนึ่งนี่ตอนนั้นจำได้ว่าพอวุ่นมากๆน้ำหนักลดไป7กิโลนะครับ แสดงว่าเราก็ยังกินปกติแต่ภาวะต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับในกราฟตรงนี้นะฮะ homeostatic เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเราหิวมันก็จะมีพลังงานที่เข้าการที่เราจะรักษาสมดุลมันได้เราก็จะต้องมีการเผาผลาญพลังงานนะครับเผาผลาญพลังงานในภาพนี้ก็พูดถึงการออกกำลังกายซึ่งเราจัดไปในคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับการออกกำลังกายนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า คนไข้หลายๆคนพอผมอธิบายเรื่อง การบรรยายในคลิปก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าโอ้การออกกำลังกายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนะครับในภาพในหัวแต่ละคนอาจจะพูดถึงการออกกำลังกายแบบวิ่งระยะไกลนะครับต้องไปฟิตเนสต้องปั่นจักรยานแต่บางครั้งแค่เรานั่งยืนอยู่บน เก้าอี้นะครับเกร็งแขนเกร็งขามันจะมีลักษณะวิธีการของมันนะครับการศึกษาเนี่ยแสดงให้เห็นว่า อินซูลินนี่ก็สำคัญนะครับเพราะในภาพนี้เขาจะบ่งบอกว่าคือปกติเวลาที่เรากินน้อยๆนะครับน้ำตาลตกเนี่ยเราจะหิวเนาะแต่ตัวร่างกายก็คืออินซูลินมันก็จะกดให้ต่ำลง เพราะว่าถ้ามันสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำใช่ไหมครับฉะนั้นอินซูลินก็มีประโยชน์คือเวลาเรากินอาหารไปแล้วเนี่ยอินซูลินเริ่มหลั่งปื๊ดขึ้นมามันจะดูดน้ำตาลเข้าเซลล์ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำหน้าที่ในการกดความหิวทำให้คุณเริ่มอิ่มไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอินซูลินสำคัญถ้าใครบอกว่าอินซูลินเป็นตัวร้ายเนี่ยก็จะสไลด์นี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เห็นแล้วย้อนแย้งนะครับขณะเดียวกันก็จะมีฮอร์โมนหลายๆตัวที่ไปช่วยในการที่จะยับยั้งความหิวหลังจากที่คุณกินไปแล้วนะฮะตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะได้รับ Nobel Prize ในอีกไม่นานนี้นะฮะคือฮอร์โมนที่เราเรียกว่า GLP-1 นะครับซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอิ่มขึ้นนะครับแต่ปัญหาคือว่าที่หลายๆคนอยากจะได้ฮอร์โมนตัวนี้มากินหรือมาฉีดเนี่ยครับปัญหาสำคัญก็คือว่า ตอนนี้มันยังไม่ได้อยู่ในบัญชียาหลัก2นะครับก็มีผลข้างเคียงในประเด็นที่ถ้าเกิดว่า พอหลังจากคุณหยุดฉีดนะครับความหิวมันก็จะกลับมาเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ปรับตัวเองใช่ไหมครับแล้วมันก็มีฮอร์โมนต่างๆแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าขณะเดียวกันมันจะมีเขาเรียกว่า hedonic hunger คือตัวที่2นะฮะ hedonic hunger พวกนี้ก็คือว่าการกินจากแรงกระตุ้นต่างๆที่คุณไม่ได้หิวจริงซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ ก้ำกึ่งระหว่างแค่อยากกินกับหิวจริงๆนะครับ ต้องประเด็นนี้ครับว่า เพื่อนโพสต์บนโซเชียลอยากกินนะครับเดินไปอุ๊ยร้านนี้น่ากินนะครับความเครียดใกล้สอบนะครับหรือเป็นพฤติกรรมการกินนะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆที่รุมเร้าแล้วมันก็กลายเป็นติดเป็นนิสัยที่ทำให้คุณจะต้องกินตลอดนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจากตัวคนไข้ที่เราติดตาม จริงๆแล้วเขาไม่ได้หิวในลักษณะนั้นนะฮะแต่หลายๆคนหิวเพราะว่ามื้อก่อนหน้านั้นกินไม่ได้อิ่มนะผมเห็นคนไข้หลายๆคนที่น้ำหนักเยอะแล้วก็ก่อนหน้านั้นกินข้าว2ช้อนโต๊ะกินกับข้าวยิ่งน้อยใหญ่ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ามันจะเข้าในกระบวนการแรกก็คือเป็นการ hunger เพราะว่ามันทานไม่เพียงพอแล้วร่างกายไม่สามารถกดศูนย์ความหิวได้นะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเราจะสามารถกดศูนย์ความหิวได้อย่างไรนะครับคือ สุดท้ายเนี่ยเราค้นพบว่าในร่างกายเราเนี่ยยังมีแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายนะทุกท่านทราบใช่ไหมครับว่าแต่เดิมเนี่ย สมมติว่าเราทานผักทานปลาเราเชื่อว่ามันจะไปลดการดูดซึมไขมันต่อต้านมะเร็ง นะครับและมันพองในท้อง ในกระเพาะอาหารทำให้คุณอิ่มนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรา พบว่านะครับมันยังช่วยในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับอย่างผักปลาพวกนี้นะฮะมันจะมีใยอาหารที่เราเรียกว่าพรีไบโอติกนะฮะใยอาหารเหล่านี้ครับเป็นอาหารของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เราแล้วปรากฏว่ามันหลั่งพวกกรดไขมันต่างๆแล้วมันไปกระตุ้นทำให้เกิดความอิ่มคล้ายๆกับสิ่งที่ผมเล่าไปในหัวข้อแรกๆเลยนะฮะนั่นหมายความว่า มันมีหน้าที่ของมันในการทำเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่แค่ว่ากินผักทานผักทานใยอาหารทานผลไม้แล้วมันไปพองในท้องอย่างเดียวว่ามันมีอรรถประโยชน์ในการที่จะทำงานร่วมกับตัวแบคทีเรียเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเรากินมันอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับมันก็จะช่วยในการควบคุมความหิวของเราได้นะครับในนี้ก็เขียนเลยนะครับว่าไอตัวที่ ควบคุมความหิวก็คือพรีไบโอติกหรือที่เราเรียกว่าใยอาหารเนี่ย ที่มันได้มาจาก การทำงานของตัวแบคทีเรียกับสิ่งที่เรากินเข้าไปนะฮะมันจะ มีส่วนที่จะช่วยในการที่จะหลั่งสาร GLP-1 แล้วก็ PYY ซึ่งกรณีนี้เนี่ยช่วยในการที่ทำให้เกิดความอิ่มนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าอย่างสารอินูลินโอลิโกฟรุกโตสเนี่ยเราพบในไหนบ้างนะครับประเด็นนี้ก็ต้องกลับมาดูนะครับคือใยอาหารเนี่ยเราพบจากภาพนี้เลยก็คือว่ามีทานผักมะเขือเทศบรอกโคลีข้าวโพดอ่อนนะฮะธัญพืชต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมคลี่มันให้คุณดูนะฮะเราจะพบว่าอย่างนี้ครับ ในใยอาหารเนี่ยจากสไลด์นี้ต้องขอโทษเป็นภาษาอังกฤษนะครับคืออันดับแรกเนี่ย ในสีแดงก็คือว่ามันมีแบคทีเรียที่มันเป็นโปรไบโอติกอย่างกลุ่ม ที่เรียกว่าบิฟิโนแบคทีเรียมนะครับซึ่งอันนี้เจอในคนที่ทานมังสวิรัติทานผักทานปลารวมถึงในตอนที่ผมให้เด็กนักเรียนทานไข่ทั้งฟองเป็นเวลาปี1ปีเนี่ยตัวแบคทีเรียตัวบิฟิโนแบคทีเรียมมันก็มีปริมาณหรือมีความหลากหลายที่มากขึ้นนะครับก็ทำให้ส่งผลดีต่อตัวลำไส้แล้วก็การเจริญเติบโตของเด็กเหมือนกันอันนี้ก็เป็นงานวิจัยในทีมที่เราทำนะฮะในขณะเดียวกันมันก็จะมีไฟเบอร์ที่มันย่อยไม่ค่อยได้นะครับซึ่งเราก็จะพบในมันฝรั่งนะครับอยู่ ใน กล้วยดิบนะฮะซึ่งอยู่ในพวกอาหารอะไรฮะพวกแหนมเนืองอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ในกลุ่มในเบเกอรี่นะฮะในข้าวผัดในสารต่างๆในเมล็ดธัญพืชแต่ว่าอันที่ผมเมื่อกี้ที่ paper บอกไว้ว่ามีกลุ่มพวกโอลิโกฟรุกโตสเนี่ยครับพวกนี้ครับมันก็จะมีสารที่เราเจออยู่ในพวก กระเทียมนะฮะมะเขือเทศส่วนที่เราเรียกว่า GOS หรือว่า galacto-oligosaccharide นะครับก็คือเป็นใยอาหารจะอยู่ในพวกนมวัวต่างๆนะครับแล้วก็มีสารต่างๆมากมายที่เราสามารถพบได้ในธรรมชาติเช่นในถั่วต่างๆนะฮะนั่นหมายความว่าแต่เดิมเราเชื่อว่า พืชผักและผลไม้กินแล้วบวมในท้องทำให้อิ่มได้นานแต่จริงๆแล้วมันก็หลั่งสารบางอย่างที่ทำให้คุณอิ่มได้นานนะฮะดังนั้นที่สำคัญนะย้อนกลับมาที่เรื่องของความอ้วนหรือความอิ่มเนี่ยถ้าหากว่าคุณกินใยอาหารนี้ น้อยเกินไปนะครับความอิ่มที่เกิดขึ้นมันก็จะน้อยหลายคนเชื่อว่ามันมีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำแล้วมันก็ได้แค่นั้นนะฮะแต่ความเป็นจริงก็คือว่ามันยังไปกระตุ้นฮอร์โมนเหล่านั้นนั่นหมายความว่าไอ้ใยอาหารพวกนี้ครับถ้าเราพูดในอีกมุมหนึ่งของคนที่ทำ ketogenic diet หรือคนที่ทำ low carb เขาก็จะมองว่า ผักและผลไม้พวกนี้คือเป็นของแสลงหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าปนเปื้อนนะฮะนมก็กินไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรามองในภาพรวมย้อนกลับมาใจร่มๆเราจะเห็นว่ามันมีอรรถประโยชน์อื่นๆที่ถ้าเราไม่กินมันเราก็อาจจะเสียประโยชน์หรือว่าเราอาจจะต้องไปกินเป็นเม็ดกินวิตามินต่างๆที่ใครบอกว่ากินแล้วขาดก็เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าเรา ตัดทางเลือกในการกินของเราไปค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับมานิดหนึ่งฮะถามว่าแล้วผมแนะนำยังไงกับคนไข้ที่น้ำหนักเยอะส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ประสบการณ์ทำอยู่เราจะแนะนำให้กินข้าวกล้องนะฮะ ด้วยเหตุผลที่ว่าข้าวกล้องก็มีใยอาหารประเภทอื่นๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ข้าวกล้องช่วยในการลดน้ำตาลลดน้ำหนักได้ค่อนข้างดีแล้วก็สามารถที่จะสอดคล้องกับชีวิตประจำวันของคนไทยได้เพราะว่าคนไทยทานข้าวใช่ไหมครับไม่ได้ทานตัวธัญพืชอื่นๆเป็นหลักเพราะว่าเราทานข้าวกับข้าวนะครับเพราะฉะนั้นพอปรับไปแล้วมันก็จะได้ผลแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าตัวข้าวกล้องมันจะอาจจะมีกลุ่มพวกโพแทสเซียมที่เยอะถ้าคนไหนไตเสื่อมในระดับที่ต่ำๆแล้วนะครับไม่ใช่ไตเสื่อมในระดับ3อย่างเงี้ยครับต่ำๆเลยเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแต่หลายครั้ง บางทีเราได้ยินว่าอย่ากินเยอะเราก็เลยไม่กินแต่จริงๆแล้วเรายังสามารถจะทานได้แล้วก็ได้ประโยชน์จากมันนะครับเพราะว่าพวกนี้กินแล้วดีทั้งนั้นกับร่างกายนะครับเราไม่ได้ไตเสื่อมถึงขั้นแบบคุณหมอบอกว่าต้องจำกัด สารอาหารบางอย่างถ้าใครไปพบคุณหมอแล้วบอกว่าหมอยังไม่ได้พูดเรื่องการจำกัดอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ให้อนุมานว่าคุณยังสามารถทานอาหารปกติได้แต่ก็ต้องมีการติดตามต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าวันนี้ฮะเวลาเราพูดถึง sequence ของความหิวความอิ่มเนี่ยต้องพิจารณาดีๆว่ามันเป็นเพราะเราถูกกระตุ้นด้วยความอยากกินของสามีภรรยาหรือเปล่าหรือเป็นความเคยชินในการกินนะครับแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของการทานใยอาหารและสุดท้ายนะครับหลายๆคนที่อยากที่จะปรับในกระบวนการกินนะครับคือบางครั้งเนี่ยเรากินน้อยในมื้อก่อนหน้านั้น เราก็เลยหิวในมื้อปัจจุบันดังนั้นเวลาการแก้ไขนะครับหลายๆคนบอกว่าก็หิวก็เลยต้องกินอย่างอื่นตามเข้าไปก็เลยเป็นปัญหาในการทานดึกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขเหล่านี้ได้โดยการปรับในแต่ละมื้อนะครับแต่ละมื้อก็จะกินแตกต่างกันนะฮะเราจะกินเยอะในมื้อต้นๆพระอาทิตย์ตกดินก็อาจจะกินน้อยหรือไม่กินนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเรียกมันว่าคือลำดับขั้นของการกินคือว่าถ้าเกิดคุณมีลำดับขั้นที่ไม่ถูกนะครับถึงคุณกินเยอะแต่ใยอาหารไม่ถึงความอิ่มก็จะอาจจะอิ่มได้แป๊บเดียวนะครับผมแนะนำคนไข้อยู่เสมอเหมือนคล้ายๆกับเวลาที่คุณกินโจ๊กในตอนเช้านะครับมันเป็นข้าวต้มใช่ไหมโจ๊กเละๆนะครับมีหมูมีอะไรมีไข่นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันใยอาหารอาจจะต่ำสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณเนี่ย เกิดภาวะความหิวที่มีอิ่มช่วงสั้นๆแล้วเสร็จแล้วมันก็จะเกิดความหิวในช่วงถัดไปนะครับก็เป็น paper ที่น่าสนใจและคิดว่าทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับและย้ำสุดท้ายอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่คุณควบคุมการกิน มันก็คือส่วนหนึ่งแต่ถ้าคุณกินแล้วคุณไม่ได้ใช้แล้วก็อายุที่มันมากขึ้นทุกๆปีการเผาผลาญก็น้อยลงนะครับมันก็จะไม่เข้าสู่การรักษาสมดุลของร่างกายเพราะฉะนั้นทานแล้วอย่าลืมเพิ่มกิจกรรมทางกายอยู่บ้างนะครับวันนี้ก็คิดว่าได้ประโยชน์พอสมควรนะครับวันนี้ขอทุกคนโชคดีสุขภาพดีราตรีสวัสดิ์ครับ